สวัสดีครับ ผมนายทีฆกุลคำงามนะครับ เป็นครูผู้ประสานงานนะครับ โครงการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร เพื่อเพิ่มสมาธิให้กับนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนวัดบางโพโอมาวาสสำนักงานเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง การสวดมนต์ในครั้งนี้นะครับ เราดำเนินการมาตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นะครับ และเราเห็นว่ากิจกรรมนี้นะครับมีประโยชน์ต่อนักเรียน โรงเรียนวัดบางโพโอมาวาสของเราเป็นอย่างมาก เราจึงดำเนินการในภาคเรียนที่ 2 เป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 12 สัปดาห์นะครับ จะเห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์กับนักเรียนของเรามากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นักเรียนของเรามีสมาธิมากขึ้นในการเรียนนะครับ ในการทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีความเมตตาต่อเพื่อนนักเรียนด้วยนะครับ ก็คือ การทะเลาะวิวาทกันน้อยลง การกลั่นแกล้งหรือการหยอกล้อกันก็ลดน้อยลงนะครับ แสดงให้เห็นว่านักเรียนของเรานี้มีความเมตตากรุณานะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนะครับ จะเห็นว่านักเรียนตัวเล็กๆนะครับป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยก็ได้ร่วมสวดด้วยนะครับ นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกสะกดนะครับ บทสวดธรรมจักรด้วยทำให้นักเรียนสามารถอ่านหนังสือได้ดีขึ้นคล่องขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเด็กโตๆนะครับป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยก็ เขาสามารถที่จะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นทำให้ อยู่ในห้องเรียนนะครับ ได้รับคำชมจากครูว่านักเรียนมีความตั้งใจเรียนนะครับ เอาใจใส่ในการเรียนมากขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนวัดบางโพมาวาสนี้ดีขึ้นนะครับ ในปีการศึกษา 2567 นี้อย่างแน่นอนนะครับ และก็เห็นว่าโครงการนี้น่าจะจัด ต่อไปในปีการศึกษาหน้านะครับ เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนของเรา อย่างยิ่งทีเดียวครับ ก็ขอขอบคุณคณะจัดงานนะครับ ที่ได้ จัดโครงการและก็กิจกรรมดีๆ ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนของเราครับ ขอบคุณครับ